ปิ่น เก็จมณี โพสต์เต้นเพลงลูกชายชาวเน็ตหลุดโฟกัสผอมลงมากหลังลือหย่า ต้องบอกว่าล่าสุดปิ่น เก็จมณีโพสต์เต้นเพลงใหม่ลูกชายน้องเจ้าขุน ชาวเน็ตหลุดโฟกัสผอมลงมากหลังลือหย่าเจเจตริน ลือหนาหูกันมาสักระยะเมื่อเจตริน ปิ่น เก็จมณี โดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่าจนชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปในงานขาวดำซึ่งได้รวกส่งไปในนามเก็จมณีพี่ชายรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมก่อนที่ต่อมาปิ่น เก็จมณีได้โพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนตัวเอง หลังจากนั้นเจเจตรินไลฟ์สดพาทัวร์บ้าน ก่อนลั่นคำสะดุดหูใครจะมาก็มาได้เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่แล้ว โดยช่วงหนึ่งในการไลฟ์ได้พูดว่าขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของผมนะครับ เจ้าของบ้านเขามอบบ้านให้ผมแล้ว ใครจะมาก็มาได้ครับ หลังบ้านก็มีลานอเนกประสงค์จะมาก็มาได้ ก็เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่บ้านแล้วเขาก็มอบให้เราดูแล และล่าสุด ปิ่น เก็จมณีโพสต์เต้นเพลงใหม่ลูกชายน้องเจ้าขุน ชาวเน็ตหลุดโฟกัสผอมลงมากหลังลือหย่าเจเจตริน โดยงานนี้ปิ่น เก็จมณีก็ได้โพสต์คลิปผ่าน ติ๊กต็อก ก่อนชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ ผู้ชายส่วนมากไม่ชอบผู้หญิงผอมเพิ่มน้ำหนักจะสวยมากกว่านี้ค่ะ